ท่านผู้ชม ช่องแม็กห้าหก วันนี้เราก็กำลังเตรียมรถนะครับ จะไปงานแข่งบุรีรัมย์
เอาไปเด้อ
ทำตั้งแต่ตอนไหนครับ ทำตั้งแต่ตอนไหนครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ทำตั้งแต่ตอนไหนครับ
ในวันสองวันนี่แหละ โปรโปร โปรเจกต์นี่โปรเจกต์แข่งเนี่ย
ที่ไปแข่งมื้อนี้เฮ็ดเฮ็ดหวานมื้อก่อนนี่ละ
ทำทำเมื่อวานนี้เนาะ ครับ สองวันเต็มๆยังไม่ได้ลง
ทำตอนเช้าแข่งตอนบ่ายเตี่ย ครับคันหนึ่ง อีกคันเอาขึ้นรถแล้วนะครับ นั่นครับ เราจะใส่สิบสองล้อไปนะครับ คันนี้ทำสามวันแล้วครับ
เพราะใบใบมันดีแจกแจกนี่มันมันถือว่าแจกโกง แจกเขียนเขียนสิ
มาไปถือกัน
ขออนุญาตรีวิวหน่อยครับรถคันนี้เครื่องอะไรครับ
ไม่จี้ครับ
เครื่องไม่
บอกค่อยๆได้เคียงไหนชี้ๆนะ
เอล
เครื่อง สอง แอล นะครับเพิ่งมาใส่เทอร์โบ
เนี่ยปาดเนี่ยปาดเนี่ย ปาดนี้ปาดนี้
เนี่ยคือความเสียแม็กไว้ดิมานี่
เนี่ยตัดตรงเนี่ยเจ๊
เออ
เนี่ย
คือความเสียแม็กไว้ดิ
คันนี้ออฟรถเอื้ออาทรนะครับ
ไล่เบาไล่เบา
ใบไม้เลย
มันคือตัดไล่เลยเขาเสียเขาเห็นนั้นหมด
ไปหลัง
คานซาฟารีครับ
มันบุกคือรถนะ
ยางซูเปอร์สแวมเปอร์สามสิบแปดนิ้ว คอยสปริงหน้าหลัง
เดี๋ยวบอกแล้วปีอะไร ปีสองพันสิบเอ็ด
เกียร์ปอปลาหนึ่งจุดหกครับ
เอาไปแล้ว
แค่แค่รับ
ข้างในก็ไม่มีอะไรเด่นครับมีแต่เบาะ
ดีดีกว่าเพื่อน
ดีกว่าเพื่อน มีเบล เรียบร้อย
ไปสิ
ครับ
มันยังมีอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมบอกว่าเอาขึ้นจุ
มันปิดได้เยอะมันปิดได้เยอะ
เดี๋ยวเอาเอาขึ้นไปเดี๋ยว
เดี๋ยวได้เราสู้กันมาครับ
เออนิดหน่อยน่ะ
นิดเดียวนิดหน่อยนิดหน่อยตัดท่อดีกว่า
ตัดท่อก็ได้มา เดี๋ยว
เออ
โอ้มันหยิบในตาหลอกคือเสียแม่ไว้ดีต้น
เอา
โอ้เหลือนั่นแล้ว
เนี่ยไปจงไว้
ตัดไปเล็กไม่ใคร เต็มกระป๋องละ ตัดแล้วมันมีเพิ่ม
สวิตช์กับไปเบิดแล้ว เหลืออยู่พุ่นละบัดนี้ สำรถที่ไปแข่งเมื่อไรกันเนี่ย
แจ้งตอนบ่ายครับ
เออได้แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยนึง
ปลาเรา
ตัดท่อรถ
ว่านั่นแหละ
กันเลียเลียไว้ให้เวลาเครื่องโยกน้ำนะ
เมียนทอมเราเหรอ
ครับ
เนี่ยเสืออีกอ่ะ
โอ้เยอะเพีย
มาเอาปากกามาขีดเนี่ย
ยังโยกเนาะ
อืมกันเครื่องโยกน้ำ เออเนี่ยเนี่ยจะมาตรฐานเอาปากกาเพียขีดเด้อไปตัดหางเลยเนาะ เนี่ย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 
อืมเอา
จังหวะสร้างศูนย์นะ
โอ้ยเอา
เฮ้ยเอาหน่อยไหลหมู
โอ้บ่หน่อยนะเหี้ย
เพียเอามองแล้วตัดเพียมันจะเป็นรูปเป็นเป็นรูปเป็นเหลี่ยมนะเพีย มันจะเป็นรูปมาแมนมันจะเป็นรูปมาเลยครับ
โอ้
ครับแมน
มันยังเป็นนั่นนั่น
ตรงไปเลยไม่ต้องงอ เออเออ
โอ้ยมันงามๆเนี่ยเห็นว่ากันเลย
งามอยู่
เอาก็เห็นมันงามแล้วครับ
อันนี้ยังจังว่างๆเนี่ย
เอา มันเดจะว่าเขาปิดลงมานี่เด้
บ่หมาย หมายถึงเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว มาทั้งทีแล้ว
ครับ
ติดอยู่แต่ว่ามันมันบุก
หลายคนน่ะเนาะ
เวลาเจ้ายกเด้อครับ มันได้ผลยังก็ดึงออกมาโลดนะ
บ่ยก อืม
รถคันนี้คนขับก็ยังไม่มีครับเนก็ยังไม่มีนะครับ ไปหาเอาข้างหน้าใครสนใจขับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ
ก็ดีบ้างไปขับได้ดิ
ไม่มีค่าจ้างนะครับไม่มีค่าจ้าง
สามนิ้วสอง สามนิ้วไหนได้ไหม
ครับผมขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปต่อไปงานแข่งเลยนะครับ ผมครับ